ไปแลกกันที่ทางด้านคู่รักว่านชื้น
อืม
อ่าคู่รักรักว่านชื้น
ค่ะ
อ่าท่วมเชื่อซี่ว่านเรียกว่าเดินทางไปจดทะเบียนสมรสในวันแห่งความรักคำนยอม
ค่ะ
ในขณะที่บางคู่เนี่ยลูกน้อยก็มารวมเป็นสักขีพยานให้กับพ่อแม่กันครับ
ค่ะ
บรรยากาศวันแห่งความรักนาทีว่าการอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตครับวันวาเลนไทน์เมื่อไรแต่ว่าใช่ไหม
อืม
อ่าที่อำเภอนี้ก็มีการตกแต่งสถานที่ด้วยสีแดงสีชมพูเลยตั้งแต่หัวเช้าเลยกับน้องออม
ค่ะ
โต๊ะลงทะเบียนก็ตกแต่งด้วยกุหลาบสีแดงนะครับนะรวมถึงมี backdrop ไว้ใต้ภาพกันสีหวานเนี่ยว่ากูรักกันใต้รูปเป็นที่ระลึกกันอ่าลงทะเบียนกันแบบจำจำกัดจำนวนนะครับโดยทางอำเภอมีกรอบไส้ทะเบียนสมรสเป็นที่ระลึกให้กับครูทุกครูนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการจับรางวัลใหญ่เป็นทองคำหนึ่งสลึงแก่ผู้โชคดีหนึ่งคู่รักด้วยที่เดินทางมารอแต่หัวเช้าครับน้องยอม
ค่ะโดยคู่รักคู่แรกที่เดินทางมาจดทะเบียนสมรสค่ะก็คือคู่ของนายสุวิทย์ประคู่นี้ครองรักกันมาสิบสี่ปีโดแล้วก็เดินทางมาถึงที่ว่าการอำเภอตั้งแต่ตีเจ็ดครึ่งไม่ได้มากันแถวแต่สองคนนี้นะมีพยานรักตัวน้อยกันอีกสองคนมาจดทะเบียนค่ะก็ไปฟังเสียงของคู่นี้กันแล้วค่ะ
มีพยานกัน
แต่งงานมาปีนี้เข้าปีที่สิบสี่แล้วค่ะก็เลยถือโอกาสมาจดทะเบียนวันที่สิบสี่ค่ะวันแห่งความรักค่ะมีพยานรักมาสองคนค่ะเวลาทะเลาะกันก็คุยกันค่ะ แต่ตั้งแต่มีลูกเหมือนกับถ้ามีลูกก็คือจะไม่ทะเลาะกันต่อหน้าลูกค่ะนี่คือสิ่งสำคัญค่ะมีอะไรจะไปคุยกันสองคน
แต่ไม่ ไม่กังวล
จะไม่มีการทะเลาะกันหรือว่าเสียงดังต่อหน้าลูก
ให้ความรักให้ความอบอุ่นแล้วก็ อันนี้ลูกอยากไปไหนอยากได้อะไรก็ให้แต่บางทีเราก็ต้องอธิบายว่าอันไหนสำคัญอันไหนไม่สำคัญต้องสอนลูกด้วยครับ
อืมนะคะ
อืม
อีกคู่หนึ่งค่ะเป็นของนางสาวจุฬารักษ์ภูมิดีแล้วก็นายนฤพรสวัสดีค่ะคู่นี้ก็เรียกว่าเขาไม่ปลามันก็น่าที่ได้นะเพราะว่าครอืงรักกันได้ปีว่าว่าค่ะจูงมือกันมาจดทะเบียนมีพยานรักเหมือนกันอยู่ในพุ่งนั้น
อ ม
<laughs> ไปฟังเสียงกันเลยค่ะ
วันนี้ที่ว่าเลือกที่ว่าจะมาค่ะเพราะว่าเกี่ยวมันมันเกี่ยวกับมันเป็นวันวาเลนไทน์ค่ะเราก็เลยมาว่าเออมาจะมาจดทะเบียนดีกว่าทีนี้เราแต่งงานกันมาได้ประมาณสัก ปีกว่าๆแล้วแหละแล้วก็มีลูกด้วยกันคนแรกก่อนตอนตอนนี้เก้าเดือนแล้ว คนโตเก้าเดือนคนที่สองนี่เจ็ดเดือน อันนี้คือมีหัวปีท้ายปีแล้วทีเนี้ย เทคนิคการครองคู่อะค่ะก็คือ เข้าใจซึ่งกันและกันก็คือมีอะไรก็คือเราแชร์เราคุยกันทุกอย่าง
อืมนะครับ
อ่ะยังมีเลยหนู
อีกคู่หนึ่งนะครับนะก็คือตัวแทนของคู่รักนะครับที่ครองยาวนานกันมาสามสิบปีแล้ว
อืม
จูงมือกันมาจดทะเบียนสมรสนะครับอ่ายังไงสัญญาว่าจะรักกันตลอดไปนะครับนี่นี่นี่สามสิบปีแล้วครับน้องเพิ่งจดกันนะ
ค่ะ
รักกันมาสามสิบกว่าปีแล้วครับโอ้โหอยากวันนี้วันวันดีครับวันวันวาเลนไทน์ เป็นความรักด้วยมีลูกคนหนึ่งฮะแต่เสียชีวิตเมื่อต้น ปีใหม่นี่ก็รักกันไปเรื่อยครับตลอดไป
อืมนะครับขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองนะครับได้ดำเนินการภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า โดยมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอสชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านของอำเภอเมืองสลับหมุนเวียนกันมาคอยอำนวยความสะดวกแก่พี่น้องประชาชนถึงอาสาสมัครแต่ละคนนะครับจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับการจดทะเบียนเบื้องต้นด้วยนะครับนะ
ค่ะ
อ่าก็ไปกันมาได้แต่ว่านะครับน้องออม
แสดงความยินดีกับคู่รักทุกคู่กันกันค่ะผลพลือก็ให้นึกถึงบรรยากาศที่ว่านชื่นของแรกแต่ว่ากันไว้นะ
อืม ครับ
ทีนี้ไปติดตามอีกหนึ่งงาน